เสียไปจักตัวก็ทั้งเบิดสรุปมาดู
เมื่อคืนเขาต้มไปสองตัวเนาะแต่สิเหลืออยู่ห้าตัว
เออเหลืออยู่ห่างตัวแล้วตอนนี้อยู่ในหมอเหลือตัวนี่กะละมัง
ทีนี้กระมังเหลือสองตัว
โอ้ยพี่น้องครับมาเมืองดูในกะละมังเหลืออยู่สองตัววันนี้
ไม่จริงๆอ่ะมันออกไปหมดเลย แล้วเมื่อเช้าเนี่ยคู่เอ
แอน
อ๋อ
กับพ่อแหลม
ใน
มัน
เออ
น้ำจับเอา
มาถาเฮาถา บอกว่าซ้อปลาเสียออกหมดเลยเฮาก็ตกใจออกหมดเลยเหรอนางกับห้องเอิญหวานเอิญผู้ใดมาซอย
เออ
เอิ้นเบิดเฮียนเบิดสั้น
พอยายแหลมกลับมาบัดที่นี่ มาหา พ่อไปเจออยู่หม่องอันนั้นตัวหนึ่ง อยู่หม่องทอมันกำลังบืนไปทางอันขึ้นทางโคก
อืม แล้วฟังคุณได้ไปหาไป
หาเมด
ไปแต่บอดบวกน้ำนี่
ในบวกกับหาเมด
ในบวกน้ำก็หา
ช่วงเช้าเด้
ไปสร้างเขาจะสั่งคือบ่ได้ว่าไอคิดไว้ตัวฟังว่า
ไปเอาน้ำมันออกอีกหน่อย
มันเหลืออีกสามตัวมั้
สามตัวใหญ่เลย
คิดไว้ว่าเสียให้ไปให้แม่ภาพตัวนึงไปแม่แล้วก็ไปให้ยายพวง
ไม่ ใช่เพราะว่าคนตอนแรกผู้เอกกับเขาใจว่าบอดแกล้งอีกเด้
หามึงดู ผู้ใดสิมาแกล้งเนาะ
เนาะ
น่าก็
ผมได้ยิน
มันบ่ม่วนปานใดเด้
คิดว่าเอาปลาเสียนี่บอดแกล้งเด้พากันหาเราแบบ
คือคือหาเสียนี่เสียอีหลี บ่ได้เสียอีหลีนั่นบ่
น้ำมูนี่เด้
แต่แต่ก็สงสัยแต่แต่ก็สงสัยอยู่เด้มันมันอันดับแรกคือมันต้องบืนไปในปลายหญ้าละก่อน
นะครับมันหมุนมาก นี่พวกเฮ้ยเจ้าบ่ได้กินหรอกเด้อมึงค่อยหาปลาบ่ทันได้เห็น ราคามันมาหมุนอยู่น้ำมูนี่นี่แต่ว่ามื้อเช้านี่มันฝนตกบัดคืนเนาะ
แม่นแต่ว่าเมื่อคืนมันเบิดขึ้นเลยเด้
เออ จักมันสิออกเวลาใดเนาะ
เออ ผมก็ว่าอยู่ โอ้นี่ที่
ปรากฏว่า
บ่ร้อนแล้วมั้งนี่ มันอยู่ในนี่มันคือสีแข็งเหรอวะ
สักคาดว่าสิอยู่ในธงครับหลาย
เปอร์เซ็นต์ลงไปอยู่ในธงแล้วหลาย
โอ้ เมื่อวาน เมื่อวานอันนั้นยากยากระบาดไม่ได้เลย
แมน มัน
อนงหมายถึงว่าอยู่ตรงนู้นนี่กูเองไปหาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหลืม
สร้างจมกี่ตม
โอ้โห
โอ้ โอ้โอ้ตุ่ม <laughs> โอ้
โอ้ยให้งานให้จมไปไหน
เอาอหย่างคือบ่กล้าย่างมานำหมู่
ไม่มันอาจจะมันมุดได้ โอ้ยตัวบอกใหญ่ยังเสียดายปลาโต
นี่เดี๋ยว
ที่ว่ามันคงลงไปลงอ่ะ
พวกบอกไง
ฮะ
ที่ว่ามันคงบืนลงน้ำเข้าแล้วอ่ะ
บ่ต้องคิดดอกครับนั่นครับห้อยลง
ใส่
นั่น
อืม
โอ้จังสิบิลีอยู่เท
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ลองดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่บ่ นี่บ่
อืม
นี่บอกเบิ่งห้อยลง
ใช่เนี่ย
นี่ไหม
เนี่ย
ห้อยปลาเป็นบ่แบบนี้
ใช่
โอ้ยจักป่าจัก
อืม
จักแมนบ่แมน
แมวเราค่อยงู โอ้ยจะสิไปหาจะได้
เสียดายนี่ตั้งใจจะทำน้ำยาขนมจีน
เออ
คือ
ว่าเสียขนมยาขนมกิน
คือตั้งใจว่าไปฝากยี่พวงตัวนึงให้แม่ตัวนึงให้น้ำยาตัวนึง
เออ
เหยียบเขาซะเนาะ
มันโอ้ยนี่เพิ่งปัญหาผักลึกโอ้ยมันที่เหลือสี่จ้า เหลืออยู่สี่จ้า
เหลือบ่ล่ะ
เหลือให้เฮาเห็นบ่ล่ะ โอ้ยบ่ได้เจ้าสิไปบ่แน่นี่มีน้ำเบิดเลยแม่ บัตรที่มีปากคอบัตรที่หายบัตรที่อันบ่เห็นบัตรนี่มาถึงมือมีน้ำหลายๆบัดนี้
นี่
โอ้ย มันก็ซ้ำงมเข็มในมหาสมุทรแล้ว
มึงรู้บ่นี่ เอาลองมึงอีกดู คุณน่ะนั่นกับบักลึกเด้นี่ โอ้ยอมสิเลียนหมุนไปทางไหนแน่แล้วเนาะ
แม่นครับเรามาขึ้นเบิดขึ้นพร้อมได้ฝนก็ได้
เออ โอ้ ระวังเหยียบข้าวนะ มึงเอามีแต่น้ำติ่มเบิดเลย ไอ้เบียดบ่
ฮะ
อันนั้นก็น้ำมันลึกด้วยนะ มันมองมองอันรถไถไม่เลี้ยวน่ะ พูดน่ะมีน้ำเบิดไหมที่ไปหาอยู่จังไหนล่ะบ่นี่ โอ้ยพอไปย่าเอ้ย โอ้ย พี่ช้างจะไปหาได้ยังไง
ปัญหามันพ่อ
นอกจากไปดูข้างบ้านปะเพื่อมีรุ่นไปเพื่อนไปฟังพุ่นปะ ไปดูข้างบ้านฝั่งนู้นน่ะ
แต่ว่าสองตัวมันปืนไปทางคุณเด้ มันปืนขึ้น
โอ้ ใครจะตัวพ่อถูกไงโอ้ยกลับมากลับมาบ่คือดอก มันจะเจอได้ยังไงเขาเครื่องแข้งหมุนไหมน้ำเครื่องเขาเครื่องน้ำเครื่องแข้งหมุนไหม
โอ้น้ำมาพี่เหรอแม่
มันไอ้เป็นปลากับบ่อยู่ได้ไหม
มันอยู่นี่นี่ล่ะ
โอ้จะสิไปทางเทิงหรือไปทางล่างได้บ่เนี่ย
ไปไปขังมันไว้นี่ละสันไปเขาแล้วจะมาเอาเทียเดียว มาคิดไปคิดมาเนาะกะซ้ำนั่นเขาจะไปเอาสมพ่อกัดเออ
อืม
เออแสดงว่าคือซ้ำนั่นซะ แสดงว่าเขาบ่ทันได้พร้อมที่จะ
ให้เขา
เออเออเอาเอา
เพราะว่าความมีอยู่กับเขา
เออเออ
บ่พอสิให้เขากิน
เออ เหยียบจะบาดทุบๆไปจะบาดให้บัง ปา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 ไปเมืองฟังพูดคนเลยพอตัวหนึงอย่างนี้ครับว่าพ่อแหลม
เพราะว่ามันปืนมันบินขึ้นทั้งโคก
เออ มามามาพี่ช้างมา โอ้ มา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 
คนหัวจะหยุดครับพี่น้องครับ มันก็วันนี้น้ำจากฝุ่นน้ำไหลไหล
เนี่ยเนี่ยถ้าเจอเนี่ยเจอไปหาอยู่เนี่ย
นี่ล่ะเพราะว่ามันยืนมาทางนี้
มันบ่เนี่ยมันอาจมาหอดนี่ก็ได้เลย นี่หาดูมึงน้ำน้ำมันนี่นี่ เออ เนี่ยมึงดู
ตรงศาลตรงอะไรเนี่ย
ปะคอ
มันบอกว่าไม่อยู่ในหา
ปะคอใหญ่ โอ้ อยู่ใช่ยภูมิบ่หรืออยู่อุดรปะคอใหญ่น่ะ โอ้ย
ดูดูพี่ช้าง
ปะคอใหญ่อยู่ไส เลี้ยงด้วงอยู่ใช่ภูมิบ่นะ เนี่ยตัวนึงเจออยู่นี่เห็นบ่
แดง
เนี่ยว่าพอแหลมเจออยู่เนี่ยตัวนึงน่ะเนี่ยเผื่อมันวิ่งไปนี่หมดไง เนี่ยพี่ช้างไล่ไปดูดิ เออเนี่ยเนี่ยตามไปดูดิเผื่อมันดุกดิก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 
นี่ไง เจออยู่ตรงนี้พ่อเจออยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่
เออ นั่นน่ะ มึงอยู่ขามกำแพงขอบกำแพงมึง
เดี๋ยวคงบืนขึ้นบ้านนี่ล่ะไปทางศาลนู่น
ไม่ได้กินแค่ โอ้ เอา
นั่น
เอา
นั่น
เอาดีๆ
เอา
นั่น
เอา
นั่น
เจอแล้วหนึง
นั่นนั่นเจอแล้วเจอแล้วมาแล้วมา
โอ้
มาแล้วมาแล้วเจอแล้วเห็นปะ มาแล้ว มาแล้ว
แต่ว่าแต่ว่า
มันไปไกลแล้ววะ
แต่ว่า ผมมีชีวิตแล้ว
เอา โอ้น่าสมตูนเขาแท้ เดี๋ยวล่ะเดี๋ยวมามาหนีเบิดเราต้องหามึงอีกหามึงอีก
ไม่ไม่ไม่เขาคงมาขึ้นมาทางพี่ล่ะ
มันต้องมาด้านนี้ละโอ้ ไหนล่ะช่าง
นี่ครับ
ไหนมันอยู่ยังไง
มา กว่าจะมาเจอก้อนนี้แล้วไง
นี่ไหม
เออ โอ้ขึ้นมาแต่นี่มันต้องมาอยู่นี่เบิดละแสดงว่าอีกสองตัว อืม
มวลน้ำมหาศาลไงคงเงินขึ้นมาหาศาลอ่ะ
โอ้ เออบัดนี้เห็นมันเห็นบ่ ป่าบืนมันบ่เห็นบ่มีน้ำแล้วแสดงว่าอีกตัวนึงต้องอยู่แถวนี้แหละ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เพราะว่าซุปสองตัวแล้วมันขืนมาทางนี้เนาะ
เออ ปลาหมดมาเจาะปลาเอาตัวนี้ไปให้พวงไป ตัวนี้ละให้พวง
คงคงมานี่แหละคงยืนมา
ไอหลีเนี่ยพี่น้องว่าได้จัดฉากนี่ครับนี่
บ่ได้จะฉากเลยครับตามหาอยู่ครับแต่ว่าคือบืนมาจนตายไหมเมื่อแห้งตายก่อน
โอ้ตอนนี้โตแท้ โอ้
เอามันบ่มีน้ำเนาะว่าเลยวะ
ไม่เขาคงมาทางนี้ไง
เออ ไปอีกดูหาไปอีกดูเผื่อมันมันอีกตัวหนึ่งมันต้องตัวใหญ่กว่านี้อีก
มหาศาล มันตัวใหญ่อีกสองตัวตัวใหญ่โอ้ตอนนี้โตแท้
โอ้โห
โอ้ย
เสือมันต้องมามีกันนี้เลยนี่ อุ้ยเอาคือหมดเจาะเลยลายมันวะเพื่อมันอยู่ในหันเพื่อหมดเจาะ
ผมอยู่แถวนี้
เออ
อืม
ว่าเดี๋ยวว่ามันอยู่ทางนี้อีก
มันปืนขึ้นมาทางทีเนาะ
นี่หามังรถดิ
คันเขามาเนี่ยมือเศร้านี่เจอได้เนาะ คันพ่อแหลมกับอันผู้เอมาตอนเศร้านี่
อืม อ๋อ
ไม่อันนี้ตัวเล็กมาถึงนี่แสดงว่า ตัวใหญ่คงมาถึงอ่ะ
ตัวใหญ่ไม่ต้อง เฮ้ยจะสิไปอยู่ไสเนี่ยแล้ว
ตัวละตัวน้อยมาหอดพี่เลย
อืม มันไก่แล้วบ่มีดอกมันไก่แล้ว
น่าจะไปแล้วล่ะแต่ว่าบ่ฮู้สิไปลงหม่องไหน
เออ
เพราะว่ามวลน้ำมันมาทางนี้นะ เหยียบหยังเนาะ
เอาคือบอกมาอยู่เทมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่หันอยู่หันครับ
เออ โอ้พ่อตัวหนึ่งอยู่ พอแล้ว เออหาดู เออช้างเสือมันอยู่แถวนู้น
มามามาเอาหยา มาเกี่ยวหยาออกให้
เจอแม่เจอแม่พี่ช้าง
ยังยังยังครับ
อู้
นั่นเดินลงนี่หรอ เห็นก็เห็นตายไหม
อืม
พ่อพ่อกับพ่อตัวตาย
อยู่ใส่ล่ะตัวเอามาช่วยแม่เอามามาเอามามา
เดี๋ยว
ตัวตายก็ยังได้อยู่นี่เลยเอาไปฝาก แม่ไอ้พวงเลยเอาไปฝากไอ้พวง
แมน
อืม
กำลังหาปลาปลามันเสีย
นี่ล่ะ
หาโตคุณอ่ะ
ฮะ งานหุ้นจม
แม่พ่อแม่ค่ะคนนั้นปลาหน้าเราคนนั้น
พ่ออยู่ครับจับ พ่อตัวหนึงพอดี
แต่ว่านี่ตัวจิ๋ว แต่ว่าตัวนั้นตัวใหญ่เลยค่ะ มาตัดเลยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆตัดตัดกิ่งแล้ว มาตัดโลดค่ะนี่เดี๋ยวเด็กน้อยตัด
มันบืนไปบืนว่าถึงมองเนาะปลากอะไร
บืนไปแล้วค่ะ อุ้ย อุ้ย ปลูกหญ้าค่ะ ปลูกหญ้าสวยงาม
นี่ครับ
เนี่ยคุณได้ซื้อสายมาหรือเปล่า
นี่
แต่ว่าหักตาย
เออเอาไอ้ปิ้งไปหวานกำลังลกนั่นพอดีหวานกำลังลกเกียดพอดีเนี่ย
แม่น
ไป
แม่ตายโดนไปล่ะ
บ่ดิฉันมื้อเช้า
บ่ท่านโดนดอกคันโดนมันสิแข็งไหนมัน
ส่วนนี้แหลมมาพอมื้อเช้านี่บ่นั่นแล้วนี่
ไม่
เหลือสอง
เหลือสองตัวใหญ่
ลองตัวใหญ่บ่เห็นเลย
ได้
ว่าได้ตัวว่าได้ว่าได้จัดฉากว่าได้เล่นมุกอิหยังมันหายอีหลี
ฝากไว้เกิด เปิดดูเอ้ยฉันถือกล้องก็ได้ ถือกล้องก็ได้
เสียดาย กินต้องที่หลังมันมันปืนไปพุ่นนะ
ถือกล้อง
พี่หวาน
ไปพ่ออยู่พุ่นนะเกือบสาม
หวาน เอาโอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับ ขอบคุณการติดตามการรับชมหายไปสองตัว
ตัวใหญ่ด้วย
เออหายตัวใหญ่ไปสองตัวแสดงว่ามันมีพลัง อ่าตัวบ่ใหญ่นี่ล่ะนี่ผู้
เออ
ผู้นี่ล่ะนี่แท่นทีออกจากเอาคกนี้
เอา
เออ เพิ่น
แค่เดียวโคกนี้
เออ
ที่แรกคกมันหนักเอาไปเตียงไว้อยู่ทั้งกะละมังบัดนี้เพิ่นเอาคกหนีเอาเนี่ยอื่นมาเตียงบัดนี้
คันปุ๊กลุกบ่เอาบ่เอาพวกนี้มันก็บ่เสียดอก
เนียน
ไม่อันนี้ผ้าบอกนะ
เอาโอเคครับคลิปนี้เอาเท่านี้แหละครับคลิปหน้าพอไหมครับสวัสดีครับ
โอ้ย